ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ เราอยู่ในสังคมที่เรียกว่าเป็นสังคมของคนรุ่นใหม่ ถ้าหากว่าเรา นึกย้อนไปหาสภาพในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราอาจจะเห็นได้ว่ามันต่างกัน ในวิถีชีวิตในความเป็นอยู่ แต่สิ่งที่ท่านนบีได้ประกาศไว้ก็คือว่าคำสอน คำสอนของศาสนาอิสลาม ไม่ว่าจะมาจากอัลกุรอานหรือจาก สุนนะห์ของท่านนบี อันนี้เป็นคำสอนที่จะต้องอยู่กับอุมมะห์ของท่าน ไปจนถึงวันกิยามะฮ์ เพราะนั้นไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมวิถีการดำเนินชีวิตไปอย่างไรแน่นอนว่าคำสอนของเรา ในศาสนาอิสลามของเราเนี่ยก็ยังคงจะต้องนำมาใช้ควบคู่กันไป ในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่จนกระทั่ง เราเห็นมัน ชินนะแล้วก็คุ้นเคยมากขึ้น นั่นก็คือการสื่อสาร อันรวดเร็วทันสมัยในยุคนี้ นะที่เราใช้สิ่งที่อยู่กับตัวเราก็คือโทรศัพท์มือถือ นะถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ แทบจะทุกคนจะมีแล้วก็จะใช้แล้วก็จะเคยชิน นะจนกระทั่งบางคนมีความรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ก็คือถ้ามันหายหรือมันพังต้องรีบซื้อใหม่ทันที ถึงแม้จะเป็นหนี้เป็นสินก็ต้อง ต้องเอา นะออกจากบ้านถ้าลืมต้องย้อนกลับมาเอา จะเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นก็คือทำให้เราเห็นเลยว่าเราขาดมันไม่ได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราใช้เจ้าสิ่งนี้แหละในการสื่อสารติดต่อกับคนอื่นเรียกว่าเรามีสังคมเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ซึ่งพอพูดถึงการสื่อสารติดต่อกับคนอื่นเนี่ย ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้มีสิ่งนี้ เขาจะติดต่อเขาจะส่งข่าวเขาจะทำอะไร เขาก็จะใช้ คำพูดวาจาเจอหน้ากันแล้วก็บอกกันสอนกันนะอย่างเช่นมีรายงานหะดีษนะก็จะบอกว่าซามิตุรอซูลุลลอฮ์ฉันได้ยินท่านรอซูลกล่าวว่า นะรอไอตู้ฉันได้เห็น นะนั่นคือสมัยก่อน นะ นั่นคือสมัยก่อน แล้วก็เวลาคนที่ไม่อยู่ก็จะมีคนมาบอกผ่านนะผ่านคนนั้นมาผ่านคนนี้มาเอามาบอก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไอ้การสื่อสารมันจะเป็นในวงแคบๆวงแคบๆแต่ในขณะที่แคบน่ะบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายก็รักษาสุนนะห์ถ่ายทอดความรู้วิชาการอิสลามเนี่ยเอามาจนถึงยุครุ่นของเราเนี่ยได้อย่างครบถ้วน ได้อย่างครบถ้วนเลย พอมาถึงวันนี้เราบอกว่าเรามีอุปกรณ์ อันทันสมัยนี้อยู่ในมือ อยากจะพูดกับใครถึงแม้จะไกลข้ามทวีปข้ามประเทศพูดได้ อยากจะบอกอะไรกับใครบอกได้ อยากจะรับรู้ข่าวสารจากใครก็รับได้ นะเพราะนั้นไอ้สิ่งนี้ที่มันอยู่ในมือเนี่ย ถ้าจะเปรียบไป มันจะต้องถูกควบคุมด้วยแหละ ด้วยคำสอน ในการใช้งาน นะ ถ้าจะเปรียบบอกว่าเหมือนคนถือมีดไว้ในมือเนี่ยจะใช้ให้มันเกิดคุณประโยชน์ก็ทำได้ แต่จะใช้ให้มันเกิดโทษเกิดบาปก็ทำได้ก็มีดเล่มเดียวกันนี่แหละ นะที่อะไรจะควบคุมก็คือศาสนาคำสอน จะเอามาควบคุมว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในความครอบครองของเรา เราจะใช้มันไปทางไหน นะเพราะฉะนั้นวันนี้สังคมสมัยใหม่ที่เรากำลังเป็นอยู่ เราหนีมันไม่พ้นหรอก แต่เราต้องเอาศาสนาเอาคำสอนเนี่ยเข้ามาควบคุมการใช้งานของมัน นะ ในอายะอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอิสรอวะลาตักฟุมาลัยซะกะบิฮิอิลมุน ท่านอย่าได้ไปเฝ้าติดตาม ไอ้สิ่งที่ท่านไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นะก็คือตามเรื่องที่เราก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิด นะแต่เราอะสนใจจะตามตามแล้วก็ไม่รู้ มันจะต่างกับการติดตามหาความรู้ซึ่งตามไปแล้วจะได้ความรู้ แต่นี่ไม่ใช่ตามเรื่องที่เขาว่ากันว่า เฮกันมาหากันไปแล้วผลท้ายก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะ อินนัลอินนัสซัมมะวัลบัศ วัลฟุอาดะ เพราะว่าการหูของท่านที่ได้ยินได้ฟังอะไรมา อัลบัศตาของท่านที่ได้ดูได้เห็นอะไรมาวัลฟุอาดหัวใจที่ ท่านคิดอะไรอยู่กุลลูอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาทั้งหมดนี้ถูกอัลเลาะห์สอบสวน นะเพราะนั้นเราจะเห็นว่าวันนี้เราถือไอ้เจ้าโทรศัพท์ไว้ในมือ นะ ตาเราดูใช่ไหมใช่ หูเราฟังใช่ไหมใช่เราเห็นอะไรหัวใจเราคิดใช่ไหมใช่ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ถูกสอบสวนตามที่อายะอัลกุรอานบอกไว้ บอกไว้เลยอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันไปทางไหน นะ เมื่อก่อนถ้าท่านนบีรายงานหะดีษ คนที่ฟัง ฟัง แล้วก็เอาไปบอกต่อ เพราะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเรื่องดี วันนี้ถ้าถามว่าเราเขียนเราโพสต์สิ่งที่เป็นคำสอนสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่เป็นความถูกต้อง นั่นคือเรื่องดีที่จะเผยแพร่ แต่ถ้าหากขณะเดียวกันคำพูดที่ออกจากปากในสมัยก่อนมีคนโกหก มีเรื่องเท็จ มีเรื่อง ฟิตนะห์นินทาว่าร้าย ต่างๆเราก็รับแล้วก็เอาไปถ่ายทอดต่อ ก็เกิดบาปนะอย่างที่ท่านนบีได้บอกไว้ นะครับ อย่างที่ท่านนบีได้บอกไว้พอมาวันนี้มันขยายมากกว่า ถ้าท่านได้รับแล้วท่านก็ส่งต่อ หมายถึงอะไร ก็หมายถึงการส่งผ่านสิ่งที่เป็น ฟิตนะห์สิ่งที่เป็นเท็จอะไรต่างๆไปนะครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์นะได้บอกได้รายงานไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะตัดรูนะมัลกีบะ พวกท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าไอ้การกีบะคือการพูดถึงคนอื่นลับหลังเนี่ยมันเป็นยังไง ก็รู้อัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัมบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอัลลอฮ์กับรอซูลรู้ดีที่สุดเรื่องนี้ นะ ก็ล่ะท่านนบีก็เริ่มสอนนะ ดิกรอดิกรออะคอกะบิมายะกรอ ไอ้การพูดถึงคนอื่นลับหลังก็คือการพูดถึงคนอื่นในสิ่งที่เจ้าตัวเขาจะไม่ชอบ พูดถึงเขาลับหลังเขาไม่อยู่ถ้าเขาได้ยินเขาต้องไม่ชอบ กี้ล่ะมีคนแย้งท่านนบี แย้งในที่นี้ไม่ใช่โต้เถียงนะแย้งคือสงสัยแล้วก็ถามอัฟรอไอตะอินกานะอะคีมาอากูลุ ท่านรอซูลแล้วถ้าหากว่าสิ่งที่ฉันพูดในตัวคนคนนั้นเขาเป็นจริงล่ะ เป็นจริงอย่างที่ฉันพูดล่ะก็เลยอินกานะฟีฮิมาตะกูลุก็ ก็ดิตับตะหูถ้าเป็นจริงท่านนบีบอกว่าถ้าเป็นจริงท่านก็กำลัง พูดถึงเขาลับหลังกำลังนินทาเขา ว่าอิลลัมยะกุนฟีฮิฟะกอด บะฮัตตะหูแต่ถ้าหากว่ามันไม่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างท่านพูดท่านก็กำลังกล่าวหาหรือใส่ร้ายเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าไอ้การเอาเรื่องของคนอื่นมา มันมีแต่บาป มันมีแต่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าโทรศัพท์ที่อยู่ในมือเราถ้าเรานำเสนอกุรอานหะดีษคำสอนเรื่องดีมันได้ผลบุญ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเอาไอ้เรื่องไร้สาระ หรือเรื่องของคนอื่นเรื่องของชาวบ้าน ที่ยังไม่สามารถติดตามได้ว่ามันจริงหรือมันเท็จมันถูกหรือมันผิดแล้วก็เที่ยวส่งต่อบอกคนนู้นบอกคนนี้ อันนี้แหละครับมันจะอยู่ในข่ายที่ว่า ถ้าจริงก็นินทาถ้าไม่จริงก็ใส่ร้ายเขากล่าวหาเขาแล้วนะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอาคำสอนมาใช้กับไอ้สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเราณวันนี้ ณวันนี้นะครับ ซึ่งหลายคนมักคิดเข้าข้างตัวเองผมเองเคยได้ยินกับหูหลายครั้งบางคนจะบอกว่าไม่รู้นะเขาว่ามาอย่างก็ว่าไป ไม่รู้สิเขาส่งมาอย่างก็ส่งต่อ ฉันไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แต่ท่านนบีบอกว่ายังไงครับกาฟาบินมารเอกาบิบันมันเป็นการเพียงพอแล้วกับคนคนหนึ่งที่จะมีบาปในฐานะโกหกหรือว่าความเท็จ อันยูฮัดดิซาบิกุลลิมาซามิอะการที่เขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ยินมา คือได้ยินได้มาก็พูดไม่มีการตรวจสอบไม่มีการเช็คว่ามันจริงมันเท็จอะไรก็เขาว่ามาอย่างก็ว่าไปเขาส่งมาอย่างก็ส่งไป ไอ้ลักษณะอย่างนี้อ่ะที่อิสลามห้าม นะที่อิสลามห้ามเพราะนั้น เมื่อก่อนตอนที่คำดิษเหล่านี้คำสอนเหล่านี้มีมาปรากฏเนี่ย คนมันแค่พูดปากต่อปากคนต่อคน แต่วันนี้ทุกคนที่ใช้ไอ้อุปกรณ์เหล่านี้คงรู้ดีว่า ยิ่งเข้าเป็นกลุ่มมีเป็นร้อยๆคนเนี่ยกดครั้งเดียวมันก็ไปเป็นร้อยครั้งแล้ว มันก็กระจายไปทั่วเพราะนั้นถ้าเรื่องมันไม่จริง หรือเรื่องมันเป็นฟิตนะ นั่นหมายถึงเราเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องถูกอัลลอฮ์สอบสวน อย่าไปคิดง่ายๆว่าไม่รู้ ไม่รู้ฉันส่งเขามาฉันก็แชร์เขาบอกมานะเพราะนั้นไอ้ลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่มารยาทหรือว่าวิธีการตามแนวทางคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องระมัดระวังนะเราอย่าคิดว่าคำสอนนะมันล้าหลังพันกว่าปีแต่ไอ้สิ่งที่อยู่ในมือเรานี่มันทันสมัยบาปกรรมมันคงไม่ตามเข้ามาถึงไม่ใช่ นะมันอยู่ในมือเราแล้วเราต้องถูกสอบสวนว่าใช้มันไปอย่างไรนั่นเองใช้ในทางดีไหมใช่ครับนะเมื่อช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นเดือน มีหลายอย่าง นะอย่างเช่นมีคนพุทธ มีคนพุทธกล่าวคำด่าทอพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ นะมีฝรั่งผิวขาวชาติไหนก็ไม่รู้ ด่าทอว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา นะ แล้วถามว่าบรรดาพี่น้องมุสลิมทำอะไรพอรับรู้ส่งต่อ ช่วยกันกระจาย ว่าเนี่ยเขาด่าเราเราอย่างนี้เนี่ยเขาด่านบีเราอย่างนี้แทนที่ไอ้คนพูดมันจะพูดหนึ่งครั้งเราส่งต่ออีกเป็นสิบเป็นร้อยให้คำพูดนั้นมันวนอยู่แล้วไม่รู้จบให้นบีของเราถูกด่าให้พระเจ้าของเราถูกว่าอยู่อย่างนั้นแหละ และเกิดจากน้ำมือใครน้ำมือของมุสลิมที่ได้แล้วก็ส่งต่อได้แล้วก็ส่งต่อถามนิดนึงว่าวันที่ส่งต่อกดส่งน่ะต้องการอะไร ต้องการให้คนรู้ว่าเขาด่าเราอย่างนั้นเด้อมีความสุขกับการที่คนด่าพระเจ้าเนี่ย มีความสุขกับการที่คนด่าท่านนบีงั้นเด้อถึงได้พยายามเอาเรื่องนี้ออกไปออกไปไป คนพุทธเขาอาจจะทำหนึ่งครั้งแต่เราทำร้อยครั้งจากน้ำมือคนมุสลิม พอมาวันนี้กระแสชีอาด่าซอฮาบะเราก็ส่งต่ออีกแล้วดูสิมันด่าซอฮาบะเราอย่างนั้นด่าแล้ว ก็เราจะไปส่งต่อทำไมล่ะ เพราะนั้นคำพูดที่ ประนามด่าว่าไม่ว่าจะอัลลอฮ์รอซูลซอฮาบะห์เราที่ฐานะเป็นมุสลิมทุกคนรู้ดีว่ามันไม่จริง นี่คือสิ่งที่ที่ทุกคนรู้มุสลิมรู้ว่าไม่จริง เขาว่าอัลลอฮ์ไม่จริงอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าซุบฮานัลลอฮ์ เขาว่านบีนบีไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเขาว่าซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า เมื่อไม่เป็นไอ้สิ่งเหล่านั้นเป็นความเท็จแล้วเราส่งต่อทำไม เอาความเท็จกระจายทำไม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ขอให้เราตั้งสติ เรารับรู้ข่าวสารเพื่อให้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องต่อ สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องต่อไม่ต้องบอกว่าอยากจะให้คนนั้นรู้ อยากจะให้คนนี้ได้ยินอยากจะให้คนนั้นได้เห็น แล้วได้อะไรครับ แล้วได้อะไรขึ้นมานะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วคำสอนเข้ามาหาเราตลอด เรามีคู่มือในการดำเนินชีวิต เรามีคำสอนที่สวยงามเพื่อให้เราได้ใช้ในการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่าการดำเนินชีวิตของเราวันนี้มันจะทันสมัยแค่ไหน มันก็มีคำสอน ไม่ว่าสังคมของเรามันจะเปลี่ยนไปยังไงมันก็มีคำสอนมาให้เป็นเกราะเป็นแนวทางสำหรับเรานะซึ่งเราจะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปหลงตามกระแสกระแสที่ว่าถ้าเขาพูดอะไรเราต้องพูดถึงเพราะมันกำลังฮอตมันกำลังฮิต ถ้าเขาพูดถึงใดเราก็ต้องพูดถึงสิ่งนั้นถ้าเขาส่งสิ่งใดเราก็ต้องส่งสิ่งนั้นอันนี้เขาเรียกว่าตาม ตามกระแส แล้วได้อะไรจากการตามกระแส นะ นั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องใช้สติว่ามีผลอะไรกลับมาสู่สังคมของเราบ้าง มีผลอะไรกลับมาหาพี่น้องมุสลิมของเราบ้าง มีผลอะไรกลับมาหา ประเทศชาติบ้านเมืองของเราบ้าง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแหละใช้สติแล้วก็ใช้คำสอนใช้แนวทาง ที่ มีอยู่แล้วทั้งหมดในอัลกุรอานและก็ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะสุดท้ายอายะกุรอานอีกอายะหนึ่งในซูเราะห์อัลฮุญุรอตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินจาอะกุมฟาซิกุนบินะบะอินฟะตะบัยยะนู อันตุซีบูกอมันบิญะฮาละฟะตุสบิฮูอะลามาฟะอัลตุมนาดิมีนในซูเราะห์อัลฮุญุรอต ความหมาย ก็คือ บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อมีคนฟาซิก ฟาซิกคือใคร นำข่าวมาบอกคนฟาซิกคือใครฟาซิกคือคนที่ ทำผิดละเมิดเรื่องราวต่างๆในบทบัญญัติ ก็คือใครที่ไม่อยู่ในร่องในรอยของคำสอนศาสนาเป็นคนที่ ละเมิดฝ่าฝืนเนี่ยเขาเรียกว่าคนฟาซิกซึ่งวันนี้มีเยอะ วันนี้เราจะหาคนที่เคร่งครัดอยู่ในหลักการตรงๆไม่ค่อยมีเรื่องอะไรผิดเนี่ยมันน้อยแต่คนฟาซิกเนี่ยเยอะ และถ้าหากว่าเป็นกาเฟรเป็น พวกนอกศาสนายิ่งยิ่งชัดเจนกับคำว่าฟาซิกแน่นอนเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้อยู่ในคำสอนศาสนาเราอยู่แล้ว เมื่อคนเหล่านี้นำข่าวมาฟัตบัยยนู จงพิจารณา พิจารณาในการรับข่าวจากคนเหล่านี้อันตุซีบูเก้ามันบิจาฮาละเพราะบางทีท่านก็จะไปตำหนิคนกลุ่มหนึ่งด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะหลงเชื่อในข่าวจากคนฟาซิกนะฟะตุสบิฮูอาลามาฟะอันตุมนาดิมีแล้วก็มาภายหลังจะมาละมามาเสียใจทีหลัง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ฟาซิกกาเฟรใช่ไหมใช่ ยะฮูดีนัสรอนีใช่ไหมใช่ ชีอะห์ใช่ไหมฟาซิก ที่ไม่อยู่ในแนวทางเราฟาซิก แล้วเราเฝ้าติดตามแหล่งข่าวจากคนพวกนี้ ว่ามันจะพูดอะไรมันจะนำเสนออะไร และเราก็หลงเชื่อ หลงเชื่อข่าวที่ปลอมมั่งเท็จบ้างกุบ้างอะไรบ้างก็อัลลอฮ์บอกแล้วว่าถ้าฟาซิกแล้วก็ ต้องตรวจสอบต้องระมัดระวังเขามีเจตนาอะไร เขาใส่ร้ายอะไร แต่จะมีสักกี่คนเข้าเว็บไซต์ของมุสลิมของผู้ศรัทธาที่นำเสนอคำสอนที่ดีที่ถูกต้องแล้วก็เอาสิ่งนั้นมาเผยแพร่น้อยมาก เรียกกันว่าเรื่องดีๆไปน้อยแชร์น้อยไม่สนั่นเมืองนะแต่ถ้าเรื่องร้ายๆแล้วก็เต็มที่ นะรู้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อัลกุรอานสอนเราไว้แล้วหะดีษท่านนบีสอนเราไว้แล้วก็ขอให้เราตั้งสติ ผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปใช้โทรศัพท์มือถืออย่าไปรับข่าวอย่าไปใช้แต่ว่าใช้แบบมีสติแบบมีคำสอนอินชาอัลลอฮ์สิ่งเหล่านี้จะได้เกิดประโยชน์กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารเรื่องของการเผยแพร่เรื่องของการอะไรต่างๆมันมีประโยชน์อีกมากมายแต่เราอย่าไปสารวนเสียเวลากับเรื่องที่มันเป็นเรื่อง ที่ ก่อให้เกิดความไม่ดีไม่งามขึ้นมาในแวดวงสังคมและก็พี่น้องมุสลิมของเรานั่นเองนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม